ซอฟต์พาวเวอร์ฟุตบอลไทยนะฮะ ต้องยกให้แอนดรอส ทาวเซนเนาะเครดิตก็ต้องพลังการ เอฟ ซี นะครับ กาญจนบุรี Power เอฟ ซี ที่แหมกล้า จ้างมาเตะในฤดูกาลนี้ เพราะว่า เพจฝรั่งเนาะเพจ Sport Bible นะครับ ที่มีผู้ติดตาม สิบสี่ ล้าน user เขาเอาคลิป จาก TikTok ไทย น่าจะเป็น user ปกติที่ไปถ่ายอ่าแมตช์ การท่าเรือเจอกับพลังการ ที่ระเบิดถังขี้กันไป แปดศูนย์ ใช่ป่ะ แต่ไฮไลท์อยู่ที่สนามครับ สนามฝรั่งเห็นแล้วก็แบบคงขำอะไรเงี้ย แต่ก็ยังดีนะ เพจบางเพจ ไปสื่อทางเดียวสื่อว่า ฝรั่งบูลลี่สนามบ้านเราอะไรเงี้ย เห็นสนามบ้านเรามีความต่างจากพรีเมียร์ลีกมันต่างอยู่แล้ว แต่พี่กูไปอ่านคอมเมนต์มาเข้าไปที่เพจของเขาอะต้นทางของเขาอะ คอมเมนต์ไม่ได้มีแต่ การบูลลี่สนามนะ โอเคแหละ สนามปลูกข้าวได้ อ่า แล้วก็เหมือนปักควายเหมือนโคลนตม อันนี้ปกติคนไทยก็ ก็พูดไปทางเดียวกัน แต่เขาชมในเรื่องของบรรยากาศเกมเนี่ยนะเขาบอกว่าโอ้แฟนแฟนบอลดูเยอะ แล้วก็บางคนที่เขา ติดตามอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าอาหารอร่อย มีอาหารขายเยอะ แล้วก็เต็มไปด้วยเบียร์ คล้ายบรรยากาศที่คนอังกฤษดูฟุตบอล อืม ส่วนมาก ส่วนมากเขาจะชมบรรยากาศ ของ ของสนาม ที่พอร์ตด้วย อืม สนาม ชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> อยู่ดีๆลืมไปแล้วกูแก่ เออ คุณภาพเกมก็ตามนั้นครับ แต่ศูนย์เขาไม่ได้ติดอะไรเขาไปโฟกัสที่สนามกับบรรยากาศ ในสนามมากกว่า สวัสดีครับ